ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ นางพญาตัวแม่สี่ราศี มีโชคลาภ หยิบจับเงินล้าน รวยมหาศาลรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ รวยเละ อันดับหนึ่ง ชาวราศีเมษ ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น เปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นดั่งใจหวังแล้ว ไม่ว่าจะหยิบจับทำการค้าขายอะไรก็ขึ้น เป็นเงินเป็นทอง ช่วงที่ผ่านมา อุปสรรคปัญหามีเยอะ หลังจากนี้อุปสรรคปัญหาหมดสิ้น มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่น และรวยทรัพย์ รวยโชค ดวงชะตาเปิดแล้ว การเงินจะซื้อง่ายขายคล่อง มีจังหวะที่ดี จากนี้ไปจะประสบความสำเร็จ มีแนวโน้มที่จะมีโอกาสได้เงิน และมีโปรเจกต์ในการทำงานใหม่ๆ เรียกได้ว่าเศรษฐีใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว อันดับสอง ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภ สภาวะทางด้านการเงิน เกิดการเปลี่ยนแปลง และปลอดโปร่ง โล่งสบาย สามารถขยับขยายธุรกิจต่างๆได้ดี เงินทองไหลมาเทมา หากมีความมุ่งมั่น ให้ลุยให้สุด เพราะคุณจะประสบความสำเร็จ และสมหวัง ดวงชะตาจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนี้ดวงชะตาเปลี่ยน ดวงเปิด เจิดจรัส ที่ผ่านมาเหน็ดเหนื่อย หลังจากนี้ลืมตาอ้าปากได้แล้ว ความรวยจะมาปรากฏเด่นชัดขึ้น สาม ชาวราศีกัน การงานดี ย่อมส่งผลให้ดีกับการเงิน ดวงชะตาของคุณจะโดดเด่นมากในช่วงนี้ โอกาสมั่งคั่งร่ำรวยมีมาเยือนแล้ว ไม่ว่าจะหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด เป็นช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ดวงชะตาจะเล็งเห็นถึงความสำคัญ มีโอกาสรวยแล้ว งานโดดเด่น เงินโดดเด่น หลังจากนี้เงินทองไหลมาเทมา งานสำเร็จและเกิดความรุ่งโรจน์ไปได้ด้วยดี สุดท้ายนี้ ชาวราศีธนู การงานเกิดจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ และจะปรากฏเห็นเด่นชัดขึ้น มีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ดวงชะตากำลังจะดี อย่าเพิ่งท้อแท้และหมดกำลังใจ เพราะหลังจากนี้จะมีโอกาสที่ดวงชะตาฟ้าเปิด ทั้งการงานและการเงิน ประสบความสำเร็จ เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย สิ่งใดที่คุณไม่ตั้งใจ ก็จะมีโอกาสได้ดั่งใจนึก หรือหยิบจับค้าขายช่วงนี้มีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน โชคลาภจะมากองอยู่หน้าบ้าน มีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวย รวยไม่สนใจใคร หนี้สินหายเกลี้ยงไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ